สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงบ่ได้ไปเที่ยวเลยครับ ไปส่งของกลับลาวครับ ไปส่งนำคนบ้านเดียวกันนี่ล่ะ เขาอยู่บางบัวทอง คนรู้จักกัน สิว่าพี่น้องก็แม่นล่ะ พี่น้องห่างๆ ก็สิไปส่งของแล้วก็สิไปวัดนำครับ หาเล่นหาทำบุญนำวัดนำวา จะฮอดวัดแล้วครับ ส่งของเรียบร้อยแล้ว ก็เลยล่วงมาวัดครับ นี่ฮอดแล้ว มาวัดบางจาก เอ้า ได้ละ ทางเข้านี่บ่ ทางเข้า เอ้า มันเขียนทางเข้า เอามาฮอด คนบ่ค่อยหลายปานใด
เพิ่นเฮ็ดใหม่ตันเนาะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่ ตะกี้มาบ่มีหม่องนี้
เอ้า บ่แม่นทางออกตินี่
นี่ครับ โอ้ ทางเพิ่นเฮ็ดหม่องจอดรถใหม่เบิดเลยเนาะ เดี๋ยวสิเอารถมาลอดท้องช้างนี่ล่ะครับ มาหลายปีแล้ว ประมาณ 2-3 ปีแล้ว ตะกี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นเอาอันนี้มาลง
ท้าวเวส
ท้าวเวสมาลงใหม่ เลือกเมนู เลือกเมนูครับ แม่บ้านกำลังหาเมนูอยู่ นี่หม่องนั่งกินข้าว นั่งริมธาร คนหลาย บ่ค่อยหลายเลย พอดีส่ำนี้ เลือกเมนูก่อนครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ ทางพี้ก็สิเป็น โอ้ ดีว่ะ ฮ่มเย็นดีครับ มาแล้วครับ เมนูมาแล้วนี่ บ่แพง ของแม่บ้าน ก๋วยเตี๋ยว แซ่บอยู่บ่ กินข้าวก่อนครับ กินข้าวก่อน
แม่บ่ไป บ่ แค่นี้ล่ะ เอาอยู่
เป็นบ่ แซ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ
นะครับ
จะเข้าลอดโบสถ์ครับ
อีก 6 ดวงครับอีก 6 ดวง
มาอ่านขอ
ในชุดที่ 1 วันนี้ก็จะบอกเปิดไฟสักสามชุดโดยประมาณนะครับ แล้วก็เหรียญ
ย่างเข้าโบสถ์ครับ
อย่าลืมเหรียญนะลูกนะ เหรียญที่สำคัญ วันอาทิตย์ 6 บาท เกิดวันอาทิตย์ เกิดวันอาทิตย์ 6 บาท วันจันทร์
อธิษฐานนำกันเด้อครับพี่น้อง
เกิดวันอังคาร 8 เกิดวันพุธตอนกลางวัน 17 เกิดวันพุธตอนกลางคืน 12 เกิดวันพฤหัสบดี 19 เกิดวันศุกร์ 21 แล้วก็เกิดวันเสาร์ก็ 10 บาทครับ เราก็จะมีนะก่อนที่จะเดินเข้าครับ
ทางในครับ
เรื่องการหล่อเทียนฉลองข้อแท้ปีชงที่ทักไว้นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ ใครจะทัก
ไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัย ไปนำถนนหนทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ การงานก็ขอให้ดี หาเงินให้ง่ายๆ เงินทองไหลมา ทองเทมาครับ ลอดสามรอบครับ หลังจากที่ลอดโบสถ์แล้วแล้วก็มาไหว้พระครับ ก็มาไหว้พระข้างใน จุดธูปไหว้พระ หลังจากที่ไหว้พระแล้วก็
เพื่อความจำเป็น
ไปไหว้พระใหญ่ครับ ลงทาง ไปทางริมน้ำ ไปไหว้พระองค์ใหญ่
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย
ที่มาช่วงนั้นเพิ่นบ่ทันได้สร้างเด้นี่ พญานาคองค์ดำ
ช่วยก่อนไปแจ้งครับ
อันนี้เพิ่นสร้างแล้วเบิดเลย โอ้ พญานาคองค์ใหญ่ยาวอีหลีครับ สงสัยฮอดแม่น้ำ ยาวไปฮอดแม่น้ำ บูชาพระ ทางเข้าทางใด ทางเข้าทางพุ้นดีกว่า อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ เพิ่นเข้าทางพุ้นได้ลอดมาทางพี้ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวบางคนก็ขี่เรือครับ มาครับ นี่เด้ เพิ่นขี่เรือมา เดี๋ยวเรือกำลัง พญานาคองค์นี้ โอ้ เพิ่นจัดใหม่เบิดเลย นี่เด้ นี่พระองค์ใหญ่เพิ่น ไปขึ้นไปกราบพระก่อน ไปไหว้พระก่อนไป
เดี๋ยวเราช่วยกันสร้างเพื่อ เท่าไหร่ก็ได้ 10 บาท 20 บาท ได้สัก 100 เดี๋ยวมีของที่ระลึก
ไปขึ้นไป มาในถ้ำครับ
อันดับที่ 9
โอ้ เย็นดี เข้ามาในถ้ำ ว้า ข้างในมันสุดยอดเลยดิ เพิ่นไปทางไหน เพิ่นไปทางพุ้นบ่ อยู่ในถ้ำครับ อยู่ในถ้ำครับ เพิ่นมาเสี่ยงโชค มีธูปมีเทียน อธิษฐานเอานำกันเด้อครับพี่น้อง ยูทูบ เฟซบุ๊ก ก็ขอให้มีคนมาติดตาม ขอให้มีคนมาเบิ่งกัน ตอนนี้ก็มาไหว้ท้าวเวสครับ
ตรงจุดประชาสัมพันธ์ด้านนี้นะ เจ้าภาพละ 100 บาท
แม่บ้านไหว้ก่อน
ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับ รุ่นนี้หลวงปู่
ลอดท้องช้างครับ ให้แม่บ้านขับเข้า เอารถลอดท้องช้างครับ สิขับเมือบ่